แล้วก็เป็นหมอลำเมืองสารคามเนาะนะครับก็ เป็นศิลปินรุ่นครูบาอาจารย์พี่น้องฟังล่ำก่อนนะครับประมาณ 3-4 โมงแรงจังสิได้แห่นะครับช่วงนี้รับประทานอาหารตามอัธยาศัยในโรงท่านต่างๆที่สายบุญทุกๆท่านนะครับได้มา แจกนะครับได้มา ซอยในงานบุญในเทือนี้นะครับหากสิ่งหนึ่งประการใดขาดตกบกพร่องหรือพี่น้องชาวโนนสแบงเองนะครับการต้อนรับอาจสิบอ ดีเท่าที่ควรต้องขอออกตัวไว้สักก่อนถือว่าพี่น้องทุกท่านมาเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะฮะบ้านเฮาเป็นบ้านบ่ใหญ่นะครับการจัดงานโดนๆเถื่อมีเทื่อหนึ่งนะครับตั้งแต่ พระเดชพระคุณท่านพระมหาอภิชาติมาอยู่วัดนะครับก็พยายามที่จัดงานหาเงิน เข้ามาในวัดมาสร้างมาแปลงวัดว่าศาสนาของเฮานะครับแต่ว่าเทื่อนี้ก็น่าจะเป็นงานใหญ่ที่สุดบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะจูจ๋าหาแลนนะครับบ่สมบูรณ์เท่าที่ควรขอกราบประทานอภัยแล้วก็เมื่อแรงพี่น้องฟังลำก่อนเรียบร้อยแล้วบ่ให้เมื่อฟังหมอลำใจกันลอยก่อนเมื่อนี้ศิลปินหลายคนกสิมานะครับเอาให้พี่น้องม่วนต่อกับทีมงานอีแม่สงบครับ
แขน อันนี้ผูกแขน
ซื้อที่ดินถวายวัดน้ำเด่น
อันนี้ซื้อที่ดินน้ำลา
ครับผม
จ้ะ
สาธ
ปั๊บมืองานแต่งบ่ได้ไปค่ายงาน
ุ
เห็นอาจารย์ไพบูลย์ไปอยู่
เรานัดกันแล้วเราผิดนัดเนาะ
อย่าเฝ้าเฝ้าเลี้ยงหลังบ้านออกไหมล้ำสักก่อน
ครับครับเอามวนต่อครับผม
ได้ได้ค่ะ
เอาได้ลูกชายลูกสาวก็สิไปยากนำเขาเฮ็ดหยังเด่น เขาสิเฮ็ดเอา